สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับช่อง เจ็ดซาวด์ ออนทัวร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพา เจ้ารถแห่นะครับ ไป เสริมหล่อกันหน่อยนะครับ อยู่แถวๆบ้านนี่แหละ ครับ ก็จะเอารถแห่ไป แสบดากกันหน่อยนะครับ ไป ทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังตาม รถแห่อยู่นะครับ ครับ วันนี้ให้พ่อขับนะครับ เอารถแห่ไป เสริมหล่อกันหน่อยครับ กับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวันนี้โอ้โห เหมือนจะมีฝนนะครับ ก็มีปล่อยๆลงมาบ้าง เห็นทีมงานบ่นนะครับว่า ดังทุกอย่างครับ ไม่ดังกับแตนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาเสริม มาเสริมแตให้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณอ่า ประมาณ เที่ยงครึ่งนะครับ บรรยากาศ โอ้ มันน่านอนซะเหลือเกิน ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยว เราชม สวัสดีครับ ก็ ถึงแล้วนะครับ ถึง ร้านแล้วนะครับ ก็มาถึงร้านพอดีนะครับ ร้านอะไรแต่งนะครับ มาแสบดากครับ วันนี้แสบดากครับ วัดโทหมอย่อมผมน่ะ ยอมผมด้วย จะหล่อไปไหนเนี่ย เผือกสองพันห้าเผือก เนี่ย เออ แค่นี้ไอตัวปั๊มอ่ะ นะครับ มานะ
ได้ไปใน ดีนะหมอตัวหน่อย เป็นไปถูกไปตอกนี่มดติด
ครับ
ไม่ได้รถนี่ ทำได้สบายพวกนั้น เอาไปที่
โอ้โห
เออโอเค
แจ๋ว
ท่านี้เลยบ่
นั่นแหละ
นั่นแหละครับ
แต่ว่าอยู่
อยู่เห็นอยู่ไหนถ้าก็เรียก ครับตอนร้อน
โอ้อยู่ได้นาน